ผู้ใช้ Facebook ศักดิ์ธวัฒน์สาธุได้โพสต์ข้อความระบุว่าถอยร่นครั้งละห้าสิบเมตร มีใครเคยสังเกตบ้างไหมทำไมเวลามีการชุมนุมมวลชนโดยใช้ถนนเป็นที่รวมตัวและกลุ่มมวลชนมีการเคลื่อนตัวจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งแน่นอนตำรวจหรือชุดควบคุมฝูงชนจะมีการตั้งจุดสกัดเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้มวลชนเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็วตามที่แกนนำคาดหวัง ทำไมจุดสกัดต้องถอยร่นครั้งละห้าสิบเมตรหรือนับถอยหลังห้าสิบเก้าหลังจากที่มีการเจรจากับผู้นำการชุมนุมที่ขอให้เปิดเส้นทาง เพราะนั่นเป็นไปตามยุทธวิธีโดยมีเป้าหมายเพื่อนับมวลชนในที่ชุมนุมว่ามีประมาณเท่าไหร่กันแน่ ทุกครั้งที่กลุ่มมวลชนหยุดเมื่อมีการเผชิญหน้ากับจุดสกัดมวลชนที่อยู่ท้ายแถวจะออกันเข้าไปหารถนำซึ่งก็คือหน้าขบวนถอยหลังไปห้าสิบเมตรก็เอาห้าสิบไปคูณกับความกว้างของถนนสมมุติว่าถนนกว้างยี่สิบสี่เมตรก็จะได้พื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรแล้วไปคูณต่ออีกทีด้วย สองจุดห้า คนต่อตารางเมตรก็จะได้จำนวนมวลชนอยู่ที่ประมาณ สามพัน คน ขยับสองครั้งหนึ่งร้อยเมตรพบว่ามวลชนคนสุดท้ายหรือแถวสุดท้ายอยู่ที่ระยะนี้พอดีก็สรุปได้เลยว่ามีมวลชนอยู่บนท้องถนนประมาณ หกพัน คนไม่เกินกว่านี้ ที่มาอวดมาอ้างว่ามีคนเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆนั้นแหกตา